สวัสดีครับผมพงษ์เวนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้มา ช่วงเย็นๆนะครับเพราะตอนกลางวันผม วันนี้มีงานทั้งวันเลยนะครับก็เลยไม่ได้ <laughs> ขอใบเสียงโทรศัพท์คุณแฟนนะครับชาร์จไว้ก็เลยดัง เพราะว่าผม ทำงานทั้งวันเลยไม่ว่างเลยครับช่วงตรงเช้าก็เลยมาอัดให้ช่วงเย็นๆนะครับสวัสดีทุกท่านทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดแล้วก็สวัสดีทาง Channel YouTube นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะวันจันทร์ที่16หวยเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับ หลายท่านก็ถูกหวยรวยเบอร์กันไปนะครับขอให้ ถ้าใครยังไม่ได้ตรวจก็ขอให้ถูกนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ขอให้ เมื่อกี้ให้พรไปแล้วนะ <laughs> ก็มาเข้าสู่กลุ่มนะครับกลุ่มที่ผมจะพูดวันนี้เป็นน่าจะเป็นการสลับสุดท้ายของ1 5แล้วก็9นะครับ น่าจะใช่นะเพราะ1 1 5 9เคยมีแล้วนะครับ แล้วก็9 5 1 9ก็เคยมีแล้วอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายของการสลับเลขก็คือ195นะครับสวัสดีครับคุณนเรศ นะครับ195ผมตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มของความสุขุมอันโดดเด่นนะครับแน่นอนว่าความโดดเด่นน่าจะมาจาก19นะครับความสุขุมก็มาจาก59นะครับ19มาพูดแยกกันก่อนนะครับที่มาของทั้งกลุ่มนี้ก็คือมี2กลุ่มด้วยกันกับ19และ59ทั้งคู่โดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ19โดดเด่นเรื่องของการทำงานที่มีความชัดเจน พุ่งตรงไปสู่เป้าหมายได้หลากหลายและแน่นอนนะครับส่วน59เป็นคนที่ละเอียด รอบคอบนะครับเป็นคนที่วางแผนอะไรแล้วมักจะ ให้มันลงล็อกอยู่เสมอเป็นคนแต่ว่าเป็นคนที่ มีไอเดียนะครับมักจะชอบวางแผนอะไรให้มันสำเร็จ ชอบมองหาความสำเร็จอยู่เนืองๆนะครับแต่ความสำเร็จนั้นไม่ได้มาเกิดจากความเร่งรีบนะครับเกิดจากการเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็มีช่องทางเยอะแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เยอะนะครับก็5ก็เลขสตินะเลขปัญญา9ก็เลขทางออกนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นแนวแบบนั้นนะครับแล้วคราวนี้มารวมกันทั้งเป็นคนที่มีแนวทางที่ชัดเจนจาก19แล้วก็มีแนวทางที่ เรียกได้ว่าละเอียดรอบคอบด้วยเพราะฉะนั้นคนคนนี้จึงมักจะ ทำอะไรแล้วชิ้นงานที่ออกมาวิธีการทำงานเขาค่อนข้างจะ เป็นให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วมันผลออกมาเนี่ยมันดูทั้งละเอียดด้วยทั้งไม่ได้ช้าด้วยละเอียดด้วยและเด่นด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เร็วปูดป้านมันไม่ใช่เขาคือเขาไม่ได้เด่นเรื่องของการพุ่งทะยานอะไรขนาดนั้นแต่เขาเด่นเรื่องของถ้าทำแล้วมันต้องเด่นมันต้องได้อะ มันต้องเป็นตามนั้นนะรายละเอียดดีเทลเขาเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นทั้งคือถ้าเทียบง่ายๆเพราะมันเป็นเลขกลุ่มของวิชาการเนาะครูบาอาจารย์นักวิชาการต่างๆนะครับ นักการเมืองนักกฎหมาย หรือแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์เองก็มีเลขนี้ที่สะท้อน ได้เด่นได้ทั้งหมดนะครับก็ได้หลากหลายอาชีพเหมือนกันนะครับบุคลิกภายนอกนะครับนอกจากวิธีการทำงานแล้วบุคลิกภายนอกของคนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่แต่งตัว ภูมิฐาน แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเรียบแต่เท่อะประมาณเนี้ยสำหรับผมนะผมมองว่าเขาดูเรียบๆแต่มันดูเท่อะมันดูแบบ ทั้งผู้ชายผู้หญิงมันดู smart อะมันดู smart จน สมมติคนใส่สูท10คนคุณจะดูดีในชุดที่คุณใส่คุณจะมีลักษณะท่าทางที่ โดดเด่นออกมา แม้สูทตัวนั้นจะเกิดจากร้านเดียวกันตัดก็ตาม มันคือออร่าคุณมีตรงนั้นนะครับมันดูเด่นคือบุคลิกคุณอาจจะเป็นคน เขาเรียกว่าโรคผายไรพึง มาดเป็นเหมือน หุ่นนะ <laughs> หุ่นนางแบบนายแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับทรงจะเป็นแบบนั้นมันดูเด่นออกมาแยกออกมาจากความเรียบง่ายแบบนั้นเพราะนั้นเป็นความเรียบง่ายที่มันดูเด่นนะครับ แล้วที่เด่นที่สุดในทั้ง3ด้านนะผมชอบเรื่องของการตัดสินใจ ไม่ว่ามันจะเป็น195หรือ591ก็ตาม นะครับเพราะ1ถ้าเป็น591ตัดสินใจได้เด็ดขาด มากมายเด็ดขาดและวิธีการทำอย่างนุ่มไม่ใช่ทำอย่าง เรียบร้อยนะครับส่วน195เนี่ย มีตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนะครับวิธีการที่ตัดสินใจนั้นมันมีช่องทางให้เขามองอยู่หลากหลายเขาค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็เวลาเขาทำออกมาผลงานที่เขาทำมันต้องชัดเจน นะมันจะต่างกันนิดหน่อยพอมันสลับที่กันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสลับยังไงผมก็ชอบคนเลขกลุ่มนี้นะในมุมมองของการตัดสินใจนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับภาพรวมทั้งหมดนะที่พูดไปเมื่อกี้ คือมันตัดสินไม่ได้ว่าคนนี้ดีไม่ดีหมายถึงว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีอย่างที่พูดไปทุกคลิปนะ เพราะว่าเลขมันบอกแค่แนวทางที่เป็น ว่ามันออกเป็นแนวทางนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนดีมันก็ชัดเจนว่าดีแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีมันก็ชัดเจนว่ามันไม่ดีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้กลุ่มนี้แล้วก็ พูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ5995มีคนถามมาว่ามันเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม คือผมจะบอกว่า คนที่มีเลขนี้โอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโอกาสที่มีอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นคนที่ ถ้ามองในมุมของคนที่ชอบไปทางพระทางเจ้าทางสวดมนต์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นที่ จะแบบปฏิบัติจริงจังอะนะครับพอเขาทำเนี้ยมุ่งมั่นเลยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาทำดีเขาจะทำดีแบบละเอียดยิบ ละเอียดมากชัดเจนนะครับมีความเป็น ผู้นำในการปฏิบัติอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไรที่มันเป็นแนวทางแบบนี้แน่นอนว่า มันก็ต้องมีแต่ความดีงามที่เข้ามาสู่เขาได้โดยง่ายถ้าเป็นเขาสมมติถ้าเทียบกับเลขอื่นอย่างเช่น เอาเป็น05ก็ได้หรือ0อะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงกันนะครับ05เนี่ยถ้าเกิดว่าให้ปฏิบัติเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะปฏิบัติแบบแปลกๆแนวทางที่ไม่ชัดเจน คืออยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำเลยอะไรเงี้ยคือมันโต่งไปเพราะฉะนั้นการที่ทำสุดโต่งไปมากๆเนี่ยมันก็อาจจะมองได้ว่าเอ๊ะคนคนนี้ กว่าจะปฏิบัติได้ มันก็เลยมีสิ่งตอบแทนกลับมาเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ บางทีบางคนมองเป็นศูนย์เนี่ยมันอาจจะเป็นไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบภูตผีวิญญาณอะไรวางไว้มองไปทางนู้นอ่ะแต่จริงๆแล้วที่ผมให้แค่เอาคู่เอา05มาพูดเปรียบเทียบก็เพราะว่ามันเป็นวิญญาณธาตุเหมือนกันนี่ไงแต่ว่ามุมมองมันต่างกันเพราะวิธีของเลขที่มันสะท้อนออกมามันต่างกันนะเนาะ เพราะฉะนั้น ถามผมนะผมมองว่า คุ้มครองไหมก็น่าจะคุ้มครองถ้าปฏิบัตินะ น่าจะคุ้มครองถ้าปฏิบัติเพราะเขาปฏิบัติลึกจริงๆแต่อย่างที่ผมบอกก็คือใน เลขคู่เนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วว่าถ้าเขาปฏิบัติไม่ดีมันมาเร็วไง ถ้าทำดีก็มีสิทธิ์ว่าทุกอย่างมันเรียบนะเพราะว่าคุณเตรียมพร้อมมากเกี่ยวกับการทำความดีงามนี้แต่ถ้า คุณเป็นคนไม่ดีอ่ะ สิ่งที่คุณทำไปเหมือนคุณจะแบบทำทุกอย่างทำชั่วคือถ้าบอกว่าเป็นแนวทางไม่ดีคือทำชั่วอย่างแนบเนียนอ่ะคุณลองคิดดูว่ามันจะหนักขนาดไหนถ้าเกิดว่าเวรกรรมมันตามกลับมานึกออกใช่ไหมมันก็เต็มที่เลยอ่ะมันก็ซัดคุณเต็มดอกเลยนี่แหละที่มาของทำบุญเห็นผลเร็วทำบาปเห็นผลเร็วสำหรับคนแบบนี้ คือเขาเป็น คนไม่ดีที่จับทางได้ยากมากอ่ะ นึกออกไหมถ้าเป็นคนชั่วแล้วมีเลขนี้สะท้อนอยู่ ที่จับทางได้ยากมากแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำกรรมหนักเนี่ยผลออกมาก็ต้องหนักถูกไหมครับเพราะบาปกรรมมันก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น นะครับมุมมองก็เลยเป็นแบบนี้หลายครั้งที่คนกลัวเลขนี้ เพราะมันมีคำทำนายนี้ผมเชื่อแล้วว่ามีหลายอาจารย์แทบจะทุกอาจารย์อ่ะ บอกว่าเลขเนี้ย ทำดีได้ผลเร็วทำชั่วได้ผลเร็ว เนี่ยบางทีบางคนเขาเลยแบบกลัวไปเลย ว่าเลขนี้มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> คุณแฟนผมก็มาวันนี้ลืมบอกไปว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> แล้วขออภัยครับ <laughs> ที่คุณแฟนเดินเข้ามาโทษทีโทษทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ในเลขกลุ่มนี้ ก็ถ้ามองอีกคู่หนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจที่มารวมในกลุ่มนี้คือ19 19คือเขาบอกว่าหยิ่งยโสมีแฟนยากใช่ไหมแต่เมื่อวานผมได้คำหนึ่งมาว่า19เนี่ย เป็นเสน่ห์ของผู้ชายที่สุดเลยไหมมันแบบดูถ้าเป็น คือเขาจะคือผมมองว่าเขาน่าจะตีความมาจากว่าไอ้19เนี่ยมาจาก19นี่มาจากถ้าผู้หญิงใช้แล้วมันดูหญิงแต่เขาจะแบบจะทำให้มันเป็นเรื่องดีอ่ะเขาก็พูดต่อไปว่า ถ้าผู้ชายใช้นี่ดูโดดเด่นดูสง่าเลยนะอะไรเงี้ยผมเข้าใจนะผมเข้าใจในแนวทางที่เขาจะนำเสนอนะ ผมแล้วเขาก็มาถามผมว่าถ้า19เนี่ยเป็นที่สุดของผู้ชายเลยไหม สำหรับผมไม่ครับ <laughs> ผมว่าไม่มีอะไรเป็นที่สุดของที่สุดถามว่ามันสะท้อนเรื่องอะไรแน่นอนมันสะท้อนเรื่องความโดดเด่นบุคลิกแบบเสน่ห์แบบโดดเด่นเลยที่สุดของผู้ชายคือมันไม่ใช่อ่ะ คือเอาอย่าง ผมหรือว่าอย่างผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะชอบผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องชอบแบบ19อย่างเดียวหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ ชอบแบบต้องโดดเด่นอะไรมัน fix ไม่ได้ครับ ไม่งั้นทุกคนถ้า fix ได้ว่าเป็นขนาดนั้นเขาคงเลือกแต่19ถูกไหม แต่ในชีวิตจริงเขาไม่ได้เลือกแบบนี้ไงเพราะคนมันตั้งหลายอย่างเสน่ห์มันมีได้หลายแบบที่คนจะชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะไป fix ว่ามันที่สุดของเลขมหาเสน่ห์สำหรับผู้ชายอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่มันเหมือนไปทำให้มันเกินจริงอะนึกออกไหมความจริงมันก็แค่สะท้อนความการทำอะไรที่มันโดดเด่นที่มันชัดเจนบางคนก็ชอบแนวนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นผู้ชายนะแล้วผู้หญิงบางคนก็ชอบแนวนี้ชอบแนวผู้ชายเป็นผู้นำทำอะไรโดดเด่นอะไรเงี้ย แต่บางคนก็ไม่ได้ชอบผู้ชายเงียบๆหรือบางคนก็ชอบผู้ชายน่ารักสนุกสนานอาจไม่ชอบแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถามว่ามันที่สุดไหมผมว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่เสน่ห์ที่สุดของผู้ชาย แล้วก็มันก็ไม่ใช่เลขที่แบบหญิงยโสที่สุดของผู้หญิงด้วยนะผมว่ามัน ไม่ make sense นะมันไม่ make sense ในการตีความตัวเลขสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ <laughs> นะครับสำหรับผมเพราะฉะนั้น เลขจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณเลขมันบอกแนวทางว่าโอเค เลขกลุ่มนี้แนวทางแบบนี้แต่คุณจะทำให้มันเป็น คุณจะมองมันยังไง นั่นแหละอีกเรื่องนึงคราวนี้พูดมาภาพรวมนี่น่าจะมีแต่ความเด่นเนาะ ความด้อยก็มีกลุ่มนี้ ก็อย่างที่บอกไปนอกจากถ้าทำชั่วแล้วมันได้ผลเร็วมาก59นะ19เนี่ย แน่นอนคุณถ้าคุณเป็นคนไม่ดีแล้วคุณมีเลข19ด้วยแน่นอนคุณเป็นคนไม่ดีแบบหยิ่งยโสด้วย คุณเป็นคนไม่ดีแบบเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงอ่ะเพราะฉะนั้นระวัง โดนแทงข้างหลังหรือโดนคนหมั่นไส้ง่ายเพราะขนาดด้านดียังโดนหมั่นไส้เลยแล้วแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นคนไม่ดีแน่นอนคนก็ต้อง มุ่งที่จะแบบว่าเอ้ยไอ้นี่มันเป็นคนไม่ดีมันต้องสักวันต้องรอล้มมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ก็คือน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ดีอะนะครับ แล้วก็ เรื่องอื่นอย่างเช่น การเงินกลุ่มนี้แน่นอนว่าผมมองว่าถ้าคุณหาเงินเก่ง นะคุณก็จัดการอะไรได้ดีนะ จัดการอะไรดีแต่อะไรได้เก่งนะครับ แต่ถ้าเรื่องเกิดว่าคุณหาเงินได้ไม่เก่ง คุณทำงานไม่ดีอะไรพวกเนี้ยหมายถึงว่ามีช่วงฟุ้งซ่านช่วงอะไรเลขนี้จะค่อนข้างเครียดเรื่องการใช้จ่ายอยู่พอสมควรแต่ถ้ามีเงินถามว่าเก็บเงินได้ไหมเลขนี้ก็โอเคครับด้านเก็บเงินนี่เก่งแต่อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องการหาแต่ว่าเขาเด่นเรื่องการทำงาน เลขที่เด่นเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเลขที่มันเด่นการทำงานมักจะ งานมันจะได้เงินได้มาตามงานอะไรถ้าชัดเจนงานผ่านก็คือเงินก็ดีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเก็บเอาผมมองว่าเลขกลุ่มนี้ชัดเจนเด็ดขาดในการวางแผนต่างๆในการใช้จ่าย ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็เสริมอีกเรื่องถึงไม่เลขกลุ่มนี้แล้วในเบอร์คุณมีเลขใช้จ่าย อันนี้มันแค่กลุ่ม3เลขใช่ไหมเลขมี20ตัวเนาะ ถ้ามีเลขใช้จ่ายอยู่ด้วยถามว่ามันจะเป็นยังไงหลายคนถามผมมากว่าถ้าเลขมันต่างกันมากๆอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไง มันก็สะท้อน2ทางครับคุณก็ทั้งเก็บทั้งหา ทายไม่ได้แปลกเลย <laughs> แล้วมันจะเป็นยังไงทั้งเก็บทั้งหามันเป็นได้คุณคือผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทั้งเก็บทั้งหามันเป็นยังไง บางอาการก็เก็บทั้งคือมันก็จะกลายเป็นแบบว่าสมมุติเต็มร้อยเก็บเต็มร้อยมีเลขนี้ทั้งเบอร์เก็บเต็มร้อยคือเลขเก็บเงินส่วนใหญ่มันจะสวนทางกับเลขหาเงินนึกออกไหม เลขหาเงินเก่งๆส่วนใหญ่มันต้องมี6มี8มีอะไรพวกเนี้ยเยอะๆใช่ไหมแต่เลขพวกนั้นมันก็เป็นเลขใช้จ่ายไงแต่ไอ้เลขพวกเนี้ยมันก็เป็นเลขแนวจัดการระเบียบนู่นนี่นั่นแน่นอนถ้าพูดเรื่องเก็บมันต้องเก็บดีแต่มันไม่ได้เรื่องหาไง นึกออกมาที่เลข งานก็ตามงานที่มันเงินไม่ตามงานจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็ทั้งเก็บทั้งหาครับ อย่างสมมติมี6 6 6 8 8 8แล้วตามด้วย9 1 5อะไรพวกนี้ก็คือคุณทั้งหาทั้งเก็บแต่ไม่การันตีว่าคุณจะต้องเก็บเงินได้นะ เพราะคุณมีเลขใช้จ่ายอยู่ในเบอร์ยังไงก็ต้องจ่ายแน่ๆ แต่อาจจะ จ่ายบ้าง อาจจะจ่ายเยอะแต่มีบางช่วงเก็บบ้างก็สลับกันไปแล้วแต่ ถามว่ามันลดทอนกันไหมมันก็ไม่ได้ลดทอนเพราะถ้าเกิดว่า สมมติเอาผมตรงนี้สมมติว่าคุณมี0 8 8 8 8 8หรือว่า0 6 6ทั้งเบอร์ คุณหาเก่งมากกับคนหนึ่งมี0 6 6ลงท้ายหรือ0 8 8 ลงท้ายด้วย9 1 5คุณหาแล้วเก็บบ้างแล้วไอ้คำว่าหาเนี่ยถามว่าคุณหาสู้เท่าไอ้06ทั้งเบอร์กับ08ทั้งเบอร์ไหมถ้ามี9 1 5อยู่ท้ายหาไม่เก่งเท่าเขา แต่คุณมีส่วนที่คุณเก็บได้บ้าง แต่คุณหาไม่เก่งเท่าเขามันมีจุด drop ลงมา แต่ถามว่า แล้วมันดีไหมผมตอบไม่ได้ครับ มันดีไหมมันตอบไม่ได้อยู่ที่คุณชอบไหม เจ้าชะตาเนี่ยชอบไหมผมตอบไม่ได้นอกจากคุณจะได้ใช้เองเราจะรู้สึก มันจะเป็นยังไงแล้วคุณจะกำหนดทิศทางไงนั่นก็เรื่องของคุณแหละ แต่ผมบอกอะไรวิธีการมองคือมันมองอย่างนี้ ยาวกับไม่ยาว แค่นั้นเอง หรือคุณเก็บทั้งเบอร์ มันก็ไม่เด่นหาไง คุณหาเก่งไม่สู้ไอ้พวกมีเบอร์หาทั้งเบอร์ นึกออกไหมมันทุกอย่างมันมี balance ของมันหมดนะครับ ครับ ก็น่าจะภาพรวมน่าจะตอบครบนะครับน่าจะตอบครบเยอะเพราะคนผมว่าคนก็ชอบดูคลิปนี้แน่นอน นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับจะมีติดขัดบางช่วงนะครับพอดีคุณแฟนเดินเข้ามาเอาโทรศัพท์นางนะครับ โอเค ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์นะครับตอนนี้มีคนสมัครมาแล้ว16สมัคร13ท่านนะครับ13ท่านแล้วก็จองไว้3ท่านแต่ผมก็คืออันเนี้ย ชัดเจนว่าเขาเรียนแน่ๆนะครับ ก็คือเป็นศิษย์เก่านะครับชัดเจนว่าเรียนแน่ๆแต่ขอจองไว้นะครับลงทะเบียนได้13นะครับบวกอีก3ก็เป็น16ก็เหลือที่ว่างจริงๆก็ประมาณ4ท่านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สำหรับไอ้ที่ผม พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยการเปรียบเทียบตัวเลขให้มองตัวเลขนี่ไงตรงช่วงท้ายๆที่มันดู ฟิวชั่นเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ action เมื่อกี้นะครับฟิวชั่นไม่ใช่การรวมเมื่อกี้ action เมื่อกี้ action สุดท้าย activity สุดท้ายเนี่ย นั่นแหละ คุณจะไปเจอในคลาส เนี่ยทั้งคลาสเลย ผมจะไม่มาพูด เบื้องท้ายเบื้องอะไรไม่มีพื้นของพื้นฐานซัดมันตรงๆนั้นเลยนะครับแต่ว่าจะมีรูปแบบที่ผมจะเอาไปสอนในคลาสจะเจอแบบนั้นนะครับทั้งเช้ายันเย็นนะครับอ๋ออีกเรื่องคือ วันที่4 เมษายนที่ผมจัดคลาส G Analyze เนี่ยก็คือก็ยังจัดอยู่นะจนกว่า เขาจะสั่งปิดงดจริงๆอ่ะผมถึงจะงดนะครับเพราะผมก็ไม่ได้รับคนที่มาเรียนเยอะผมรับ แค่20คนแล้วตอนนี้ก็จริงๆก็มีคนไลฟ์สดประมาณ 5-6 คนแล้วอ่ะแล้วคนที่มาเรียนก็อาจจะไม่เยอะมันก็ดู safe อยู่พอสมควรแล้วผมก็จัดแค่20คนคือถ้าครบ20ผมก็พอไม่เอาแหละนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ห้ามแบบปิดประเทศปิดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็ไม่ปิด <laughs> ผมก็ไปสอนนะครับผมก็ไปสอนผมเตรียมมาครึ่งปีแล้วนะครับก็เต็มที่กับกลุ่มนี้พอสมควรแล้วก็ แต่ถ้าหากมีเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับที่ผมจะต้อง ที่เขาหยุดปิดประเทศปิดนู่นนี่นั่นห้ามชุมนุมกันห้าม ประชุมสัมมนาห้ามจัดอะไรพวกนี้ ผมถึงจะหยุดแต่ว่าพิเศษก็คือถึงแม้ว่าเขาห้าม ผมก็ยังจะสอนในเวลาดังกล่าวคือผมก็จะสอนของผมที่เนี่ยผมจะนั่งสอนตรงเนี้ย คือสอนให้ก่อน สอนคลาส The Analyze ให้ก่อนแบบออนไลน์ให้ก่อน แล้วพอผ่านช่วงนี้ไปแล้วช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้ไปแล้วผมก็จะไปสอนให้อีก คือรุ่นนี้ก็เต็มที่20คนนี้นะครับผมก็เต็มที่นะครับก็ตอนนี้แต่ผมตอนนี้ผมยัง plan เดิมคือไปสอนวันที่4 เมษายนครับที่ม.เกษตรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นแล้วมันมีการห้ามชุมนุมห้ามจัดกิจกรรมอะไรเนี่ย ก็ผมก็ยังจะจัดแต่ว่าเป็นการแบบสอนแบบออนไลน์ไปก่อนในช่วงนั้นนะตรงที่เขาห้ามนะครับเพื่อป้องกันโรคนะครับผมก็ยังสอนแบบออนไลน์คือนั่งสอนอย่างนี้แหละ แต่ก็จะนัดแนะกันใน20คนว่าเอาเวลาช่วงไหนให้มันตรงกันผมก็จะสอนให้อาจจะแบบแบ่งวันแบ่งอะไรก็ว่าไปอย่างนะครับแต่สอนออนไลน์เสร็จแล้วหรือว่าสอนไลฟ์สดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะไปสอนอีกคือจะได้เรียน2รอบอ่ะ เพราะว่ามีเหตุการณ์พิเศษไงเข้ามาตรงนี้ผมก็เลยโอเค ก็อาจจะจัดให้พิเศษตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลาส The Analyze ครับวันที่4 เมษายนนี้โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเรียนเลขพยากรณ์แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ